สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 21 มีนาคม 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับวันอังคารที่ 21 นะครับสำหรับฮานอยนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับท่านใดที่จะนำไปใช้อย่างอื่นก็ขอพิจารณาดูนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนี้จะออกนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับทาง vip tammada ก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ สักครู่นะครับ <coughs> ครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ครับอะไรดี ครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับมองเห็นไหม หน่อยนะครับสักครู่นะครับ มองไม่เห็นหรอกเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะครับ วันที่21นะครับ21นะจดไปนะครับ4 5 6เน้นที่4นะครับ47 48 49 40 41นะครับ57 58 59 50 51นะครับประมาณนี้นะครับ จดทันอยู่เนาะ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับ ครับเท่านี้ก็แล้วกันครับ